บินเจอกับโรบินใช่เหรอวะ
เออ
เอาดิ
เอาดิ
อันนี้อาจจะเป็นแบบคนใหญ่กว่าก็ได้นะพี่อาจจะเป็นแบบรองผู้อำนวยการโรบินอะไรเงี้ย
มา ของใครจะแข็งกว่ากัน
แพ้ไล่มันออกแพ้ได้หมดเลย
เออ
<laughs>
มันเขาอยู่ไททานิกเว้ยเขาไม่ได้อยู่แคนโรบิน อันนี้อยู่แคนโรบินอันนู้นน่าจะเป็นสังกัดนะ
สังกัด
เอ้ยหน้าเลยเอ้ยมาแล้วรถมาแล้ว ปาดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยฮาร์ดี้
เฮ้ย เม็ดเดียวเลยสองตัว
มันถูกหมดเลย
โอ้โหมันตามผมเหมือนไอ้นี่เลยมันจะกัดผมเนี่ย
พี่รับหนึ่ง
ไปสามเลย
พี่ดีชุบได้พี่เดชชุบได้
ลง เอาเพื่อนสองตัว
พี่เดช
ไม่ใช่เจ็บๆทั้งนั้นเลย
พี่เดช พี่เดชชุบผมได้นะนี่
ชูไปแม็กได้นะ
ผมเนียนอยู่นี่ กว่าจะมาถึงมันมาแล้วพี่ มาละ โอ้โหศูนย์ในหนึ่งวิแล้วพี่ <laughs> ศูนย์หนึ่งวิ มาอีกมาอีก ตัวเดียว หนักหน้าบ้านนะพี่มาละ
โอ้ยเหี้ย
เมื่อกี้ศูนย์หนึ่งวินะพี่ 0.1แล้วนะ
เออ 0.1อ่ะพี่ดูแล้วเมื่อกี้ มันในมุมที่ต้องกระโดดยิงไงเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เออ
0.1
นี่เข้ามาก็ไม่เปิดอีกแล้ว ชะตากรรมน่าจะดูเลย
ผมเปิดอยู่พี่ผมเปิดอยู่
เปิดอยู่นะ
<laughs> เปิดอยู่ก็หาว่าเขา
เปิดตลอดไง damage ศูนย์จีคิวอะพี่ damage ศูนย์สไตล์
โอ้ยเชี่ยเสียดายไม่ได้คิวด้วย ไม่ได้พันยาสักกล่องนะไหวอยู่แม่งเลือดเหลือ75เอง
มึงไม่เล่นโมโคกันสักคนเลยเหรอวะ
ไม่รู้อะ
โอ้ยที่พวกนี้น่าจะช่ำสีสีเนี่ยดูจากทรง
กลัวไม่ได้เล่นนะตอนเนี้ย เพิ่งเอาออกไป
หลังบ้านเขียวไอ้ยหลังบ้านไอ้เนี่ยฝั่งบ้านไม้กลางพี่ฝั่งบ้านแนวฝั่งนู้น
มันอยู่บ้านแอลพี่บ้านแอลฝั่งซ้าย มันวิ่งมาบ้านไม้พี่
จะดาวให้โคตรเจ็บ2ตัวนะ
มันก็ระเบิดพี่ มันเข้าบ้านไม้ไปแล้วนะพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
First blood.
ในบ้านไม้อะหนู
บ้านแนวผมตัวนึง
ดาว
Double kill.
บ้านแนวผมดาวตัวเดียว
นี่ไงที่โคตรเจ็บเลยดิ ในบ้านอะโอ้ยเฮียฮานี่ไม่ยิงเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ตายกูจะตั้งไอ้บอ
โอ้นัดเดียว17นะเมตรอะ ฮาร์ดี้ยิงไม่โดนอะ
กูไม่ได้จับปืนมาไงเมื่อกี้ถือไอ้บออยู่
โอ้ ย
ไอ้วอยตัดหัวไงพี่ ปาดหัว
ฮาร์ดี้จะเอาไอ้ทองไปทุบหัวเขาไอ้เหี้ย กูไม่ได้เก็บปืนมาเหรอวะเนี่ย
จนจังวะ
พี่ระเบิดพี่
กูเล่นปืนแท็บแท็บอะเนี่ย ไหนวะระเบิด
พี่ระเบิด
สวย
เล่นสี่จริงตึงเครียดกว่านี้อีกแน่ผมว่า สี่โน่
มินแรกอะเข้ากดโคโน่กันอยู่ทุกคนอยู่แล้วเว้ยต้องมีหมัด
เกาะสลายไปตัวหนึ่ง
ถ้าอยากชนะ
แต่เราไม่กดนะพี่เราไม่กดหรือว่าอะไร
พี่ของผมมีตัวหนึ่งสองตัวแล้วพี่
แล้วก็กดดิ แล้วแต่
มันเข้าข้างในแล้วนะพี่ น่าอยู่หลังกล่องอะพี่
มันขึ้นชั้นบนไปตัวหนึ่ง
ข้างล่างผมมีแล้วพี่เดชตรงนี้
มันจะขึ้นสองตัวแล้ว
ขึ้นข้างบนสองพี่
ไม่รอมันยิงนะ แม็กข้างนอกเนี่ยตายแม็กระวังเลยมันจะเข้าไปแน่มันเข้าไปแน่รูอ่ะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไอ้กล่องตรงนี้สองตัว
แม็กยิงไม่ได้เหรอวะขวาเนี่ย
ไม่ได้พี่เตน
เจ็บเลยนะเว้ยเสื้อสกอตอ่ะ
ได้
สวย แม็กตรงกลางตรงกลางกำระเบิดอยู่กำระเบิดอยู่
เฮ้ยพี่ต๊อกการระเบิดการระเบิดอยู่
Blood.
น็อกขวาอีกตัวหนึ่งเสื้อขาวหนูเสื้อขาวเจ็บเสื้อขาวเจ็บปาดมันแม็ก
เฮ้ยเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวเจ็บมากดาวดาว
เหลือตรงไหนอะ
ข้างบนข้างบนเพื่อน บนสุดบนสุดขึ้นไปบนสุดแล้ว
เออขึ้นไปบน
มีชั้นสามแล้วพี่
เชี่ยยุงกัดเลย ยุงกัด อยู่ตรงรูไหนวะ
โดนโดนโดนพี่โดนเท่าไหร่ไม่รู้ มองจุดไม่เห็น
ใช่เหรอ
ใช่
ขึ้นเปล่า
เราขึ้นแล้วนี่
มาดิมา
นั่นนี่
ไป
Double kill.
มันกำลังมาว่ะ ช่วงนี้มันกำลัง top form
กำลังมา
ใคร MP5 เปล่า
ระเบิดพี่ระเบิด
เตะมาบอก
ช่องผมแทบไม่มีใครเม้นเลยนะพี่เดช
เดี๋ยวกูจะไป
เออเหมือนกัน
หลังถังนะเว้ย
เม้นล่าสุด 16 นาทีอะพี่ของผมอะ
เล่นด้วยครับเออมาดิบูโน่ แม่งเชิญไม่เข้านะพี่นะ เหลี่ยมผมนะ อุ้ยเชี่ยจะตายเชี่ยโดน snipe ตรงแท่งน้ำอ่ะ
โอ้สไนโคตรเจ็บเลย
เฮ้ยเหมือนคนออกขวามาเลยเออดาวสวย
สไนแค่น้ำโคตรเจ็บเลย
First blood.
ดีบ้านมันตรงคอนมีดี
เอ้ยตรงผมเอ้า
ไอเดดมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งเดดปาระเบิดหลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
ช่วยผมได้เบอร์ 3 เอ้ยตั้งไอ
ไม่รู้ว่าไปยัง
นี่วางเสาส้มตรงเนี้ยพี่แล้วก็
วอลตั้งไอวอล
ดาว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 หลัง
คอนสอง
ไอเบอร์ 3
กองดาว
อันสอง
ชุบได้บอกมันดิพี่
เสาส้มผมมีตัวหนึ่งนะ
เบอร์สามชุบเบอร์สามชุบเบอร์สามชุบ
ตั้งไอวอลปิดแค่เนี้ย
ตั้งว่าปิด
มาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันมาแล้วมันมาแล้วน้อง
เนี่ยแถวผมเนี่ยสวย โอโน่
ไอ้ดิช่วยน้องมานี่เสาส้มตัวหนึ่งแล้วก็ชิดอ่ะ
ยิงเบอร์ 3ตรงเบอร์3 หมดเลย
แล้วเสาส้มปะ
สวยพี่เสาส้มตัวเดียวละ
เสาส้มตัวเดียวพี่เสาส้มตัวเดียว
ใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ย ตาย
Double kill.
เอ้ยสองอ้าสวย เอา MP5 เปล่า เพื่อนเอา MP5 ไปมีปืนชาร์จหรือยัง
เดี๋ยว
อ๋อมีแล้ว
มีซองแล้วพี่
โอเค กูไม่ซื้อแล้วกัน ไว้ซื้อวินหน้าเดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวดันทางละสองดีกว่า แม็กเราออกซ้ายไป
เออ
เอออย่ายิงกู
เฮ้ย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 
หลังบ้านฟาร์มมีตัวหนึ่งอะเพื่อน
เฮ้ย
ยิงไม่ได้นี่หว่าเหลี่ยมนี้
เฮ้ย
กองไม้มีแบบวะ
มันจะมีตัวมาดักลงรถเราด้วยนะโหล
พี่ตัวนึงพี่มันอยู่มุมห้าเลย
มาแล้ว
สองตัวนะพี่สองตัวในบ้านมีตัวนึง
อยู่ตรงไหน
ไอ้แม็กเอ็งยิงในบ้านได้เปล่าวะ
ออกมายัง
มันอยู่ตรงไหนวะพี่สองตัวเลย
อยู่ไหน
มันออกมาแล้วนี่มาเฮ้ย
คนโลละ
พี่บ้านหลังบ้านฝั่งรั้วพี่
กดโน่แล้วไอ้เหี้ยก่อนพี่จะแตก
อุ้ยเชยกูไม่เห็น
ไกลๆเลยหลังรั้วหลังรถเลยพี่
โดนแล้วค่ะ
พี่ไม่มีระเบิดเอ้ย
ก่อพี่จะแตกว่ะ
ในบ้านนี้ไม่มีนะพี่
พี่ไม่มีโคโน่นะ
พี่
โอเค
ใจเย็นเอ้ยฝั่งพี่โอ้โหเย้ย
มาทางผมอะ โอ้
เอาน็อกสองเลย
คนหัว
First blood.
รั้วแม็กยังไม่วิ่งนะแม็กอะ
พี่มีโคโน่อะ
รั้ว โดนเล่าห้า
แล้วก็หน้าบ้านฟาร์มตัวหนึ่งพี่
ไอ้แม็กรั้วมันโดนไปเล่าห้าสองนัดอะไม่น่าจะมีของแล้วอะยังไงปิดได้ป่ะรั้ว พี่ดูขวาให้ แม็กอ้อมไปบ้านกูเลยไอ้สัตว์ แม็กมันอ้อมไปบ้านเราแล้วเราต้องเล่นฝั่งซ้าย ไหวน้องไหวเอาน็อกหนึ่งพี่ขอน็อกหนึ่ง
โอ้มันปิดได้วอลผมเลย โอ้โหมันปิดผมหมดเลย
โอ้ยเฮียแม่ง
ตายวง
โอ้โหโคตรเหลี่ยม
อย่า
เฮ้ย
เลย
ระเบิดกูไอ้เฮีย
โอ้โห
ระเบิดกูไม่ได้ปาเลย
โคตรเหลี่ยมเลยนะพี่เนาะ
ชิบหาย
สงสัยเขาอยากให้กูเล่นลูกซองว่ะ
เฮ้ยของแม่งเยอะศูนย์แม่งเลยปะ
ขอระเบิดได้ปะซุนดิซุนดิกูมีโคโน่อะ เมื่อกี้กูไม่ได้กด
ดีดีดี
เพื่อนเพื่อนเอาระเบิดได้ปะ
ผมไม่มีระเบิดพี่ผมไม่มีระเบิด
อุ้ยน่าจะให้พี่ซื้อลูกซองให้ว่ะ
มีไม่พอพี่
เสียดายไม่เป็นไรเล่นเลย เราเล่นเลยนะเล่นเร็วนะ
เออ
เพราะน้องผมยังไม่มาครับพี่
เดี๋ยวกูปาระเบิดให้ไอ้ดิมีโคโน่ปะ
มี
เนี่ยดาวหมด ฟ้าลงขวา
โดนดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เออ
ให้หลังกู หน้ากูโดนสองนัด
จะดาวจะดาว ดาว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 
หน้ากูตัวหนึ่งหน้ากูตัวหนึ่งคอนกูเนี่ยคอนกู
เดี๋ยวพี่เรียน
ดาวเหลือบ้านเหลือบ้านตัวเดียวเหลือบ้านตัวเดียวสไนอ่ะ
ในเดี๋ยวทนายตัวเดียวเดี๋ยวทนายตัวเดียวพี่
มาดิพี่
เดี๋ยวเด็ดบูขอเองเด็ดบูขอเองเด็ดบูขอ one on one เด็ดบูขอ one on one เพื่อน เด็ดบูขอ one on one
ผมเอาเองผมเอาเองผมเอาเอง
โอ้โดนหัวไปแล้วนัดหนึ่งโอ้เอาดิ
ตายมันด้วย
เฮียเอ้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 ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 หมดไม่เอานะ
เฮ้ย เฮ้ยสไนแม่งเวอร์
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยรอล่างดี
ลงมาก่อน
มาดิ
ไอ้เหี้ยเกือบไอ้สัส
หวั่นทีมกูหวั่น
ไม่เอ้ย
ทีมกูหวั่น
อุ้ยโคโน่ไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้
หัวใจผมจะวาย
เออ เพราะว่า
ไอ้สไนมันเวอร์จังวะพี่
ตก
โอ้โหเอ็งวิ่งขนาดนั้นน่ะใครจะยิงไม่โดนล่ะน้องเอ้ย
โดนทุกเม็ดเลย